สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสายนวดระวังสาวจีนผมติดในเก้าอี้นวดกระชากจนดิ้นไม่หลุดสุดท้ายต้องตัดผมทิ้งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดระทึกเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่าเกิดเหตุการณ์สุดผวาขึ้นในประเทศจีนหลังหญิงสาวคนหนึ่งได้เข้าไปใช้บริการเก้าอี้นวดก่อนจู่ๆเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันหลังโดนเครื่องดึงผมทั้งหัวจนแกะไม่ออกต้องร้องตะโกนเรียกให้คนมาช่วยอย่างระทึกด้วยความเจ็บปวดโดยรายงานระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาที่สถานีรถไฟฉงชิงประเทศจีนโดยหญิงสาวในชุดสีแดงเห็นว่าเก้าอี้นวดตัวหนึ่งว่างอยู่เธอจึงเข้าไปนั่งเพื่อใช้บริการจากนั้นกลับพบว่าผมของเธอเข้าไปพันกับอุปกรณ์ในเก้าอี้นวดโดยไม่ทันได้คาดคิดเธอนั้นร้องไห้คร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดก่อนจะตะโกนให้คนช่วยซึ่งหลังจากผู้คนบริเวณนั้นได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือต่างก็พากันมาดูและพยายามจะช่วยหญิงรายนี้แต่พวกเขาก็ทำอะไรแทบไม่ถูกเพราะไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรก่อนที่สุดท้ายจะช่วยกันรื้อเก้าอี้นวดถอดปลั๊กไฟและตัดผมส่วนที่ติดอยู่ของผู้หญิงออกในขณะที่หญิงสาวรายนี้หมดสติและสามารถช่วยเธอออกมาได้สำเร็จทั้งนี้ภายหลังทราบว่าสาเหตุเกิดจากชั้นป้องกันของเก้าอี้นวดเสียหายส่งผลให้เส้นผมของหญิงสาวติดอยู่ในช่องโดยหลังจากเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นทำการสั่งปิดเก้าอี้นวดทั้งหมดเป็นการชั่วคราวเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าทำการตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งซึ่งหลังจากข่าวถูกเปิดเผยก็มีการถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนบนเว็บป๋อชาวเน็ตคอมเมนต์ว่ามันดูเจ็บมากแม้จะดูผ่านหน้าจอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันไม่อยากแตะเก้าอี้นวดสาธารณะอันดับแรกฉันไม่สามารถเพิกเฉยต่อสายตาของคนเดินผ่านไปมาประการที่2ฉันไม่รู้ว่าเก้าอี้สกปรกแค่ไหนคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเจ็บแทนจริงๆเหมือนโดนจิกผมต้องปวดหัวมากแน่ๆขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ